สิทธิ์ลงคะแนนหรือเปล่า
อาไข่โอ้โหออกข้างล่างๆอาไข่
มวยจีนโอ้โหมีจิ้มด้วย
ตีนไม่ใช่ธรรมดา
โอ้
ซาดี้อาไข่
โอ้ ย โอ้ย หนักเลย มาแล้ว
อาไข่กับ ซาดี้ บางทหารอาไข่อาไข่โอ้โห
โอ้โอ้ โอ้ แรงแรง
จิตหัวใจครับอาไข่อาไข่
โอ้ยเต็มหน้าเลย
ออกมา โอ้ยมาซ้ายมาขวาอาไข่
กรรมการเหลิงสิงห์ยังดูอยู่ ยังให้โอกาส เชอร์ดี้ เชอร์ดี้ เหลิงสิงห์ยังให้โอกาส
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ยอาไข่เซอร์ดี้
โอ้ยจิ้มเต็มเต็ม
เซอร์ดี้
เจอจิ้มหน้า
เซอร์ดี้
โอ้ยว้าวนิดนึง
เซอร์ดี้นี่จะเป็นซอรี่แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาไข่โอ้ย
แรงแรงนั่นเลยอ่ะ
เฮ้ย ทนได้ยังไง
โอ้ โอ้ย
อาไข่
โอ้ย
หมดยกที่สองครับ โอ้โห